ครับสวัสดีครับกับช่องบันเทิง
จบแล้วสวัสดีครับ
channel นะครับคลิปนี้เรามาเยี่ยม พี่เยี่ยมน้องนะครับอยู่ที่ จังหวัดนครราชสีมาครับ จังหวัดของเรานะครับอำเภอหนองบุญมากนะครับ
คนหล่อไม่หลายอยู่
วันนี้ก็มานั่งสังสรรค์นิดนึงนะฮะ ขออนุญาตเพลงนะครับแต่จะโดนช่องปิว <laughs> ก็จะสังสรรค์ก็จะมีนี่ฮะ แฟนต้า
ได้
น้ำแข็งนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณสำหรับผู้ติดตามนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ
เขาเป็นพลส บานผาออกแล้ว เขาเป็นพลสบานผาครับผมเขาลาออกแล้วเพราะว่าเพราะว่าไม่ถูกก็เออธรรมดา
ครับผม <laughs> ฝากไว้นะครับ
ก็ฝากไว้ด้วยความความทรงจำว่าไปทำทำทำอยู่สองปีเออจบครับผม
ครับผม ครับ ครับผม
ขอให้โชคดีทุกคนนะครับผม
ครับผม
เออ
นี่ก็คือบรรยากาศของ
เขาเป็นทหารเขาเป็นทหารเนี่ยเขาเป็นทหารเนี่ย
บรรยากาศบ้านเรานะครับอยู่ที่ อำเภอหนองมากนะครับ
ครับผม
ไม่รู้ว่าใครขับมาเนาะครับ
เออเป็นทหารก็เป็นทหารอยู่แล้ว
ไฟติดแล้วเดี๋ยวผมจะหมุนแก้ใหม่เดี๋ยวผมจะตั้งไฟใหม่
คณะรับรายการในโท
ให้มันสว่าง มันน่าจะคั่วเป็นสนิมมากกว่าสตาร์เตอร์ก็น่าจะนั่น
เลยลงชุบเลยงานอะไรชุบเลย
ครับ ครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ
ดีไป เออดีไปด่าพยาบาลผม
<laughs> ผู้ใหญ่บ้านอืมเดี๋ยวเดี๋ยวตัดต่อใหม่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีไง
ไม่มีอะไรกินของฟรี
ดีเลย กินเลยดีเลย
เอาไว้นี่เลยนี่เล
ทำอะไรบ้างอันนี้
ยมึง
หลานชายหลานชายสุดที่รักนะครับ
เออก็ ก็จัดให้นะจัดให้ไอ้หลานไอ้หลานชาย
อืมหน้าดำหน้าแดงเลย
แค่เพิ่งออกมาจากเมืองนอก
อ่ะ ขอบคุณทุกผู้ติดตามสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยเร็ว
เอาเอาแข็งใส่ทอมแข็งใส่ทอม
อ่ะสวัสดีท่านผู้ชมหน่อย
เอาแถวให้ชมหน่อย
สวัสดีครับท่านผู้ชม
ครับผมขอบคุณมาก
อันนี้พี่เอกพี่เอกพี่เอกเด็ดไอ้นี่ก็หล่ออย่างนี้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องบันเทิง channel นะครับ
อันนี้ก็หล่ออย่างนี้ทอมทอมมึงมึงมึงกูหาเนี่ยกูยังหล่ออยู่
บรรยากาศของเราไม่เหมือนกันนะครับ
มึงหล่อมึงหันมาหาเขาหน่อย
อายเขาอายกล้อง
อายกระดอน คนไหนจะอายเมียมึงงุ่น เมียมึงไหนจะอายมึงงุ่นอ่ะ
อันนี้ไฟสว่างนะไอ้ไอ้ทำเอาบันไดมาให้อาเนี่ยนะ
ทำทำทำเอาได้มาให้ไออาเลย
อาจจะทำไฟใหม่ไฟมันดับดับติดติด
เหลือแต่บรรยากาศ
คือบรรยากาศบ้านเรานะครับที่ หนองบุญมากจังหวัดนครราชสีมาครับผม
ฝนมาแล้วฝนที่โต๊ะจะลงมืออื่นเลย
ตกอยู่แล้วตกนะครับบรรยากาศของเรานะครับบรรยากาศรอบบ้านนะครับเดี๋ยวจะไปถ่ายหน้าบ้านนะครับ
ฝนมาแล้ว
ครับบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับอยู่ที่ อำเภอหนองบุญมากจังหวัดนครราชสีมานะครับ กับช่องบันเทิง channel นะครับ ชีวิตพี่ชายก็ กำลังขับรถไป เก็บรถเนาะนะครับ รอบๆบ้าน แต่ละคนนะครับ ก็มีหน้าที่การงานต่างกันไปนะครับ ครับหลวงพ่อ ปุริสโธนะครับที่ มอบโอกาสให้เรานะครับ บรรยากาศสวยงามนะครับ ที่หนองบุญมากนะครับ บ้านผมเองนะฮะ ครับก็ดูนะครับ ถ้าชอบกดคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ อันนี้บรรยากาศของบ้านปู่บ้านย่านะครับ บ้านพี่สาวนะครับ ตอนนี้ก็เดือนหงายอยู่นะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เดือนหงายอยู่เนาะ อันนี้บรรยากาศ หลานชายก็ติดกล้องที่รถเนาะ ครับ ขอบคุณกับช่องบันเทิง channel นะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ทุกกำลังแรงใจนี่ก็เป็นอาชีพอิสระนะครับ เป็นช่างนะครับ รับเหมาก่อสร้างนะครับ รับเหมาก่อสร้างนะครับ
สติกเกอร์ข้างหลังรถ
สติ๊กเกอร์หลังรถเนาะ อ่าวัชระก่อสร้างนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม สี่ สอง ศูนย์ ห้า เจ็ด สอง สาม นะครับ ซีต้าแมกนัมนะครับ บริการสุดประทับใจครับ ขอบคุณทุกผู้ติดตามกับช่องบันเทิง channel นะครับ สนใจลงโฆษณานะครับ ผ่านสื่อได้นะครับ กับช่องบันเทิง channel นะครับ ครับบรรยากาศของเราครับ วันนี้มันมามืดนะครับ มาที่ โคราชของเราเนาะนะครับมันมามืดนะครับ ฝากไว้ก็แล้วกันเนาะดูคลิปให้จบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ อ่ะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับผม สวัสดีครับขอให้รวยๆเฮงๆนะ ครับ สวัสดีครับผม